ท่านเจะอามิง โตะตาหยง
ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ กระผมขออนุญาตท่านประธานได้ตั้งข้อสังเกต จากกรณีที่ มีการร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ของจังหวัด Phuket เพชรบุรีและนครสวรรค์ ก่อนอื่นก็ไม่แตกต่างครับท่านประธานผมขออนุญาตชื่นชมว่า สามจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง คงจะได้ใช้บริการของศาลปกครองเพื่อความเป็นธรรมและการเข้าถึงของพี่น้องประชาชนอย่างเป็นธรรมที่สุด ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาต ตั้งข้อสังเกตต่อศาล ในกรณีการจัดตั้งศาลปกครอง ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สิ่งที่ผมจำเป็นที่จะต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับผลกระทบ จากการกระทำของภาครัฐ โดยการใช้อำนาจพรกพระราชกำหนด จนทำให้ประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่สิ่งที่ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ไม่ได้รับ การดูแลและการดูแลจาก ศาลปกครอง ท่านประธานที่เคารพครับ เราต้องยอมรับครับว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้เวลาประชาชนมีปัญหากับเจ้าหน้าที่และกลไกของรัฐ ความเข้าถึงของพี่น้องประชาชนในในกับ เกี่ยวกับความยุติธรรม ของทางการปกครองของศาลปกครองนี่ เราต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าพี่น้องประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ไม่เข้าถึง และความหมายของศาลปกครองเท่าที่ควร นั่นแสดงให้เห็นว่าการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ระหว่างศาลปกครองกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ น้อยมาก จะสังเกตเห็นว่าวันนี้เนี่ยผมถามไปถึงทาง ผู้มาชี้แจงทางศาลว่า วันนี้ในกรณีของจังหวัดชายแดนภาคใต้ประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในกรณี ในกรณีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับสี่อำเภอ ไปใช้ บริการของทางศาลปกครอง มีทั้งหมดจำนวนกี่คดี สิ่งที่ผมอยากจะถามตรงนี้เพราะว่าความเป็นธรรมของจังหวัดชายแดนภาคใต้จำเป็นที่รัฐจะต้องให้กับเขา ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าเรามาดูในเนื้อหาสาระในกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ได้ให้อำนาจในให้การจัดตั้งศาลปกครอง แยกต่างหากจากศาลยุติธรรม เพื่ออำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ที่จะต้องไปใช้ในการบริการของศาลปกครอง ท่านประธานทราบไหมครับ วันนี้ผมเพิ่งทราบครับว่า ศาลปกครองตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ในจังหวัดยะลา ศาลปกครองซึ่งอยู่ภาย ศาลปกครองของจังหวัดยะลาที่จริงจะต้องได้รับเงินจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาล เพราะอาศัยตามกฎหมายตามกรอบของกฎหมายในจังหวัดยะลาต้องได้ศาลปกครองครับ แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่า วันนี้ผมตกใจครับ จากการของงบประมาณของศาลวันนี้ต้องไปขอจากใครครับ ไม่ใช่ตัวศาล เป็นผู้ขอโดยตรง ต้องไปขอจาก ศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบต.แต่ที่น่าเสียใจมากที่สุดของคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ งบประมาณในการจัดตั้งศาลปกครองที่จังหวัดยะลาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญวันนี้ รัฐบาลตัดหมดเลยครับท่านประธาน ไม่เหลือสักบาทครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าวันนี้ผมเข้าใจแล้วครับว่าการให้ความสำคัญกับคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้รัฐบาลไม่ได้ให้ความสำคัญเลย ถ้าให้ความสำคัญวันนี้นี่ผมจะต้องเรียนอย่างตรงไปตรงมาครับอย่างผ่านไปยังท่านประธานไปถึงยังผู้ผู้มาชี้แจงว่า ถ้าเป็นไปตามกฎหมายศาลยะลาเนี่ย จะต้องได้งบประมาณไปจัดตั้งศาล ที่สำคัญที่สุดคือยะลามีสถานที่ มีสถานที่เรียบร้อยที่ท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ถ้าให้งบประมาณกับเขาไปวันนี้เนี่ยสามารถจะตั้งศาลได้เลย ผมเรียนถามท่านประธานผ่านไปถึงผู้มาชี้แจงว่าวันนี้ ท่านได้ท้วงติง หรือแปรยติในขณะนี้ซึ่งกรรมาธิการกำลังพิจารณา งบประมาณ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยู่ในขณะนี้ ท่านได้ทำ แปรยติ ไปยังกรรมาธิการ วิสามัญในการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือไม่อย่างไร ผมขออนุญาตถาม ผ่านไปยังท่านประธานผ่านไปถึงทางศาลว่า วันนี้เนี่ย ท่านได้ให้หลักการและเหตุผล ในขณะที่สำนักงบประมาณได้ตัด เงินงบประมาณของท่านในการที่ไปจัดตั้งศาลในจังหวัดยะลาหรือไม่อย่างไร ผมขออนุญาตถามท่านประธานผ่านไปถึงผู้มาชี้แจงว่า ขออนุญาตทราบเหตุผลว่าท่าน ได้ให้ข้อคิดเห็นและการชี้แจง เหตุผลอะไรถึงทำให้กรรมาธิการได้ตัด งบประมาณของท่านทั้งหมดเลยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เราต้องยอมรับครับว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่ามันไกลไหมเวลาจะมาศาลปกครองที่ ดูแลครอบคลุมถึง จังหวัดนราธิวาสปัตตานียะลา มันไกลครับท่านประธาน ถามว่าคนเวลามาเวลาที่จะไปร้องเรียนขึ้นศาล ระยะการเดินทางเราต้องยอมรับถ้าตามเรื่องสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงเป็นคนภาคใต้ก็จริง ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยครับ คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในจังหวัดชายแดนภาคใต้คือคนยากจนจน คนยากจน การที่เวลา จะมาขึ้นศาลมาร้องเรียนต่อศาลปกครองที่สงขลานี่ ระยะการเดินทางถ้าอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส มาถึงสงขลานี่สี่ร้อยกว่ากิโลครับนอกจากนอกเหนือหลักเกณฑ์ที่ท่าน ได้ให้ไว้ในหลักเกณฑ์ของ ของศาลปกครอง ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตให้เหตุผลอย่างนี้ครับว่า ถ้ามีการจัดตั้งศาลปกครองในจังหวัดยะลาแล้วสามารถควบคุมพื้นที่ในจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาส และคดีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมที่พี่น้องประชาชนถูกกระทำจากเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งสืบเนื่องจากการใช้พระราชกำหนด ในระบบการเวียงแหก่อนหน้านี้ครับ มันจะสามารถนำไปสู่ศาลปกครองอำนวยความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนสร้างความพึงพอใจกับพี่น้องประชาชนได้ แต่วันนี้คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขาดการเหลียวแลอีกแล้วครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาตฝากคำถามและผมขอทราบเหตุหลักการและเหตุผล ที่ผมได้เรียนต่อ ท่านประธานผ่านไปถึงผู้มาชี้แจงได้กรุณาให้หลักการและเหตุผล ที่ได้ตัดงบประมาณในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะอะไร ขอบคุณครับท่านประธาน
เชิญท่านผู้แทนศาลเชิญนะ บอกชื่อบอกตำแหน่งด้วยท่านนะ
ครับ ผมนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมรองเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองนะครับผมขออนุญาตตอบให้ข้อมูลเรื่องของการเปิด ที่ทำการศาลปกครองยะลานะครับ ศาลปกครองยะลาอยู่ในแผนที่จะเปิดทำการในปีห้าห้านะครับแล้วก็เราได้เสนองบประมาณ สามร้อยแปดสิบเก้าล้านนะครับเพื่อก่อสร้างอาคารที่ทำการสองร้อยห้าสิบล้านอีกหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านเนี่ยเป็นอาคารบ้านพักนะในพื้นที่บริเวณศูนย์ราชการของ ยะลาที่จัดไว้ที่ท่าสาบนะครับ ประมาณสามสิบไร่นะฮะตามที่ท่านได้กล่าวเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วเราก็ได้เสนอขอ รับการสนับสนุนนะครับจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะก็ได้รับ การสนับสนุนนะครับแล้วก็ครม.นะ สมัยที่แล้วก็ได้ มีมตินะครับให้ให้การสนับสนุนนะซึ่งเราก็ได้ตั้งงบประมาณในปีห้าห้าแล้วนะแต่แต่ว่าในชั้นของของร่างนะฮะที่เรามาชี้แจงเนี่ยถูกปรับลดออกไปนะครับ ขณะนี้ทางสำนักงานก็ได้ ทำเรื่องนะฮะขอแปรยติอยู่ครับท่านครับ
ครับผมคิดว่า